สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณพี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวร้านกาแฟค่ะ ร้านชื่อเค้กคุณครู บรรยากาศอยู่ในสวน ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเข้ามาชมร้านกันค่ะ บรรยากาศน่านั่งมากๆเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเราจะเพิ่มเติมไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ หาอ่านกันได้เลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงครึ่งตอนเย็นค่ะ มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์สั่งอาหารสั่งน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็รอคิวสั่งน้ำกันก่อนเลยนะคะ ระหว่างรอคิวเราก็เดินไปเลือกเค้กพลางๆค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า cakekhunkru มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าเจ้าของร้านต้องเป็นคุณครูแน่นอน แต่จะดุหรือเปล่าก็มาลองถามหากันดูนะคะ ตัวคุณพี่ก็ไม่กล้าถามค่ะ เลือกเสร็จแล้วเราก็จ่ายตังกันค่ะ เหลือบหันมาเห็นคุกกี้นะคะ คุกกี้ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ราคาแค่ สิบห้า บาทเองค่ะ เหมาเหมากันไปเลยค่ะ หลังจากเราจ่ายตังค์เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่นั่งกันเลยค่ะ สำหรับร้านนี้จะเป็นร้านบริการตัวเองค่ะ จะมีตัวเครื่องเรียกไว้นะคะ เมื่อเขาทำเสร็จแล้ว ก็จะส่งสัญญาณให้เราเดินไปรับค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ไปชมบรรยากาศเพลินๆรอบๆด้วยกันค่ะ มาแล้วค่ะ ของที่เราสั่งไว้นะคะ เราก็จะสั่งชาโก้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาไทยผสมโกโก้นะคะ โอ้โห เข้มข้นมากๆเลยค่ะ แก้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แก้วถัดมาก็จะเป็นโกโก้ปั่นนะคะ ดูจากสีแล้วรู้เลยว่าเข้มข้นจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเค้กอันนี้ เป็นเค้กใบเตยหน้ามะพร้าวนะคะ ทางร้านก็มีให้เลือกหลายหน้านะคะ แต่เราชอบหน้ามะพร้าวค่ะ ดูเนื้อข้างในเค้กสิคะ มันฟูนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ บอกไปเพื่อนๆก็คงไม่เชื่อต้องลองมาลองทานเองนะคะ แล้วถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาถึงด่านขุนทดนะคะ cakekhunkru สาขาหนึ่งอยู่ในตัวเมืองโคราชนี่เองค่ะ ลิงก์ เฟซบุ๊ก ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ไปตามหาไปชิมกันได้เลยค่ะสำหรับคุณพี่นั้นเมื่อทานเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปเสร็จเราก็ซื้อของหอบกลับบ้านกันแบบจุกๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณพี่จะพาไปไหน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน